โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับ skin ปืน Overlord นะครับเป็น skin ปืนใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ skin ปืนตัวนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอามายิงมัมมี่ในด่านสนามเด็กเล่นลังให้ทุกคนชมแล้วกันนะครับตอนแรกจะเอาลูกซองมาเล่นนะครับแต่ว่าด่านนี้มันค่อนข้างกว้างลูกซองมันยิงไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพนะครับก็เลยเอาเป็นปืนตัวนี้มาเนาะ นะครับแต่ตอนนี้คือข้างบนแม่งเป็นเยอะมากเลย เคลียร์กันหมดยังวะ น่าจะหมดแล้วมั้งโอเครีบขึ้นก่อนนะครับ ซูมยิงได้นะครับปืนตัวนี้นะครับ ก็นัวๆไปด้วยแล้วกันนะ <laughs> ขอยิงด้วยมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เว้ยระฆัง มันโป้งเหน่งครับทุกคนครับ โอเคครับ ก็จริงๆแล้วผมว่าปืนตัวนี้มันสามารถถือวิ่งล่าได้นะครับเพราะปืนมันเบานะแต่เราจะอาจจะวิ่งล่าเอานะครับ ยืนข้างบนนี่ผมว่าแม่งไม่น่าได้คิวนะ โอเค ยิงไปแล้วกัน ขอสักคิวหนึ่งได้ไหมวะเพื่อนแม่งแย่งหมดเลยครับ คือห้องมันไม่โนไงและบอมจีจงจีจีคือเต็มห้องแน่นอนนะครับจังหวะนี้ ไป ล่าเลยดิรออะไรไปดิครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มาขึ้นมา อยู่ไหน หายไปไหนแล้ววะ เฮล่าแม่งเลยครับ ไปแล้วโว้ย ยิงแม่งหมดครับยิงแม่งหมด เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นตัวล่องหนปะวะใช่วะ ไม่รู้แต่เดินล่าก่อน มาเด้ วิ่งมาล่าแล้วมามี่ขอดูหน่อยครับ เดี๋ยวเราตุ่นแป๊บนึง เอาตายนะมึงตายนะมึงเอาตายนะมึงเอา โอเค มาเลยครับให้สองเลยให้สองเลย มาดิ แล้ว reload กระสุนค่อนข้างไวนะครับตายหนึ่งครับมา follow ว่าไง follow ต่อปะล่ะ follow ต่อปะล่ะ เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน follow นี่มันถึกจังวะ ตายเถอะมึงตายไปมึงโหก็จะตาย กระสุนเหลือ14นัดครับเดี๋ยวผมถอยก่อน แป๊บนึง ไม่ได้หนีนะเว้ยเอามาตั้งหลักเฉยๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปหากองกระสุนเก็บก่อนนะครับ ตรงนี้มีกองหนึ่ง อ๋อไม่ใช่กองกระสุนหรอวะเฮียชิบหายแล้ว แล้วมันมีมันยืนฟรีครับทุกคน เก็บกองกระสุนหน่อยละกันนะครับ ตัวปีนี้ขอยิงเลย นะครับ ยิงจากข้างหลังนะครับแตกครับสวยถ้าโดนเต็มๆก็แตกไวอยู่นะ ถ้าส่วนใหญ่ที่มันตายช้าคือมันไม่โดนเต็มๆมาเด้ มาเข้ามาเนี่ยอย่าเข้านะหลัง แตกไปสวย ยิงไถ่มันนะโอ้ยละครัง มาเด้ สัตว์ลงมาเด้มาเด้ โอเค มาแล้วครับข้างล่างมาแล้วครับ <laughs> มันไม่ถึงกันหนีอ่ะปืนตัวนี้เจอปืนตัวนี้เข้าไปอ่ะ เอาแตกเฉยถอยมากันถอยมากัน นะถอยมากัน เพื่อนเข้าไปมึงระวังโดนนะนะ มาดิเฮ้ยเฮ้ยยิงยยเฮ้ยเกือบแตกโอ้โห ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้เมื่อกี้มันเกือบแตกครับทุกคน <laughs> ดีที่รอดไปได้นะครับ โอเควินแล้วก็รอดแหละนะครับน่าจะรอดแหละสวยครับ ชิลค่อนข้างที่จะสบายครับปืนตัวนี้เดินไถยิงแม่งเลย นะครับมันมากนะครับแต่แบบเอฟเฟกต์มันคือแบบมันบังตาไปหน่อยไหมนะครับเห็นว่าเอฟเฟกต์นกมันคือแบบควักมาทีคือแบบนกแม่งเต็มจอเลยเฮีย ถ้าแบบถือแล้วมันบินได้ก็ก็คุ้มกับเอฟเฟกต์มันอยู่นะ ถือบินไม่ได้ดิเอฟเฟกต์มันเต็มจอก็บังเปล่าๆนะครับ เพนมี่นะตอนนี้ ขอตัวหนึ่งได้เปล่าโอ้โหแม่งไม่ได้ครับมีควันบังอยู่นะเมื่อกี้ นี่ไงตัวฟรีหิวตัวฟรีนักมึงโดนหลังเข้าไปเด้ เฮ้ยไม่โดน what the fuck ไหนนะ ผมว่าผมยอมตายดีกว่า ขี้เกียจเต้นเพิ่มเลือดครับนะมันค่อนข้างนานเลยนะครับ แตกไปดิมึงสวยครับได้อยู่ครับ ชิวชิวชิวระเบิดมา ล่วงมาตัวนึงนี้ เหมือนจะล่วงแต่มันล่วงไม่สุดว่ะ เงี้ยล่วงมาละ ล่วงมาก็โตนี่ครับรออะไรอ่ะ เดี๋ยวเต้นก่อนเลือดเหลือ500 <laughs> จะหมดหลอดแล้วเลือดเรานะครับ เอ้ยสวยเอาของหมดแตกหมดอุ้ยโห นี่แตกตัวเดียวนี้คือวงแตกเลยนะครับ ดูดมานี้ดูดมานี้ดูดมานี้ สวยเฮียไม่ต้องรอดมึงสักตัวหนึ่ง ผมรู้สึกว่ากระบอก original เนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆปะมังกรแดงปะ นะผมไม่แน่ใจแต่ว่ากระบอกย้อมแมวมันเป็นสีเหลืองนะครับ โหแล้วควันหนาเตอะเหมือนเดิมถอยก่อนถอยก่อน มีแน่แม่จ๋าข้างบนเนี่ย ยิงแม่งก่อนครับ โหมันแตกกันเต็มเลยว่ะ สายกูจะได้ขึ้นไหมเนี่ย โห นัวสัตว์นัวสัตว์ทุกคนนัวสัตว์เลย ไปนึงนะขึ้นเร็วเพื่อนขึ้นเร็วว้าย ขึ้นเร็วไม่อยู่แล้วครับข้างล่างครับอันตรายมาก โอเคแล้วมัมมี่คือแบบเป็นกันทั้งห้องแล้วมั้งตอนนี้นะครับไวมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วพี่ มาแล้วพี่ยิงก่อนพี่สวย มา รอเลยนะครับ แตกไปหนึ่งสวย ที่เราสวนแป๊บนึง ระฆังมาระฆังตายสองสวยกระเดียนมาอีกกระเดียนมาอีกว่าไง โหแม่งนัวมากทุกคน นี่ครับล่องหนมาแล้วครับ มาแน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอนครับจังหวะนี้ครับ ตายดิมึงตายดิมีอยู่กับจีจีก็อยู่กับจีจีเว้ย แตกไปสวยเฮ้ยเอ้ยก็แตกกู โอ้ย เจนนะเจนนะเจนนะ ว่าไงดีว่าไงดี ตอนนี้ว่าไงดี เฮ้ยโอ้โหข้างบนก็มาแล้วครับไอ้เหี้ยเฮ้ยเจนนะไอ้ทีตัวทีตัวกูไม่ไหวกูไม่ไหว มาดิยังสู้อยู่โอ้แตกกูแตก <laughs> <laughs> ไม่รอดครับผม นะครับก็ตัดไปที่รอบนี้แล้วกันนะครับรอบเมื่อกี้มันก็นัวซอสสัตว์เลยนะครับ มาผมก็จะเล่นบนกล้องเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะแบบว่ารอพวกระเบิดฟงระเบิดไฟระเบิดแฟลชหมดก่อนนะครับ วิ่งไปตอนนี้คือแบบวิ่งไปจะโดนแฟลชได้เอาแล้วผมเป็นดัมมี่วะ ทำไมผมเป็นบ่อยจังนะครับ ข้างบนมันก็เป็นเหมือนกันเหรอ โอเคงั้นเอาข้างล่างก่อน อ๋อ แตกไปมึงสวยได้มาหนึ่งครับเดี๋ยวตัวนี้ต่อเลย มาดิ โหแล้วแม่งมี AGB หรอเฮ้ยเกลียดตามมากเลยว่ะมีพวกมีดบักวิ่งอะไรเงี้ยนะครับ เฮ้ย นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิไม่ต้องเล่นเป็นคนนะครับ เอาแล้วเกิดข้างหลังพอดีมาดิ โอ้โห นี่ครับ จะขึ้นยังไงก่อนวะ นี่คือแบบแค่แบบว่าบอมจีจีแม่งก็โกนะมีมีด AGB เข้าไปอีกนี่ผมแบบยี่ท้อว่ะสัส พอมากนะจังหวะนี้ โอเคครับ ระเบิดแฟลชอีก เอาเต็มที่เลยนะครับก็เดี๋ยวตัดไปตามเป็นคนแล้วกันนะครับไป ก็ตามเมื่อกี้คนมันก็ชนะไปตามระเบียบอยู่แล้วนะครับทุกคนนะก็อย่าไปนับแล้วกัน <laughs> นะคือมันไม่ไหวจริงนะมันตามทานไม่ได้ครับคือของเกียร์ไม่ครบมากเลยบอมจีจี AGB นะครับไม่ไหวครับไม่ไหว ใครก็เล่นเป็นคนบ้างนะครับ มา แฟดอีกแล้วกูโดนแฟดอีกแล้วกูต้อง โดดก่อนโดดหนีก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้างบนมีปะ ข้างบนไม่มีนะใช่วะไม่น่ามีหรอกมั้ง นี่ก็มองข้างล่างพอนะครับ โอเคตอนนี้ข้างบนเคลียร์แล้วครับ พอข้างบนเคลียร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นง่ายแล้วครับทีนี้นะครับบอกเลย แล้วแม่งก็ปาแฟดกันไม่หยุดนะครับ ตอนนี้มันมีไปกี่ตัว3 ตัวนะครับ เราอาจจะต้องแบบว่าลงไปล่าว่ะเอ้ยเอาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว <laughs> นึกว่ามัมมี่จะไม่โหดนะครับโอเคได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ครับ โอเค ลงมาแจมๆหน่อยแล้วกัน มาดิตายครับตัวฟรีครับ เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เหมยนี่ไม่ได้ผมถอยก่อน นะครับหาตัวอื่นดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันถือคู่กันแล้วมันได้ damage เพิ่มอ่ะนะไอ้ดาบกับปืนนะครับ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่หายไปไหนแล้ววะ โอเคครับระวังด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ยโหมีตัวฟรีเหรอ มึงมีเสาตัวฟรีเลยเหรอ JHV แตกไปครับสวย มีตัวฟรีตรงนี้ตัวหนึ่งครับยิงไปเลยนะครับ โอ้ยโดนลัดเฮียโดนบอมลัด โอเคครับ มัมมี่มันไม่ตบคนเลยมันไม่ค่อยไล่อะนะครับ เล่นยังไงวะเนี่ยกู โอเคครับก็ช่างมันแล้วกันนะก็โอ้ย มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตรงนี้มีตัวหนึ่ง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อย่านะมึงอย่านะมึง อยู่ปะเนี่ยยังอยู่ปะเนี่ยอยู่ปะวะ นี่ไงสองตัวตรงนี้เลยล่องหนน่ะ ทำอะไรนี่ครับพี่ ตายมึงตายแล้วมึงเอาตายแล้ว ดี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 อย่าดิ้นเยอะอย่าดิ้นเยอะ ยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ เฮ้ยที่ถอยมันล่องมันเปิดหมดล่องหน กูถอยเลย เปิดหมดล่องหนนี้ไม่ได้ครับผมไม่ถูกกับตัวล่องหนนะครับมองไม่ค่อยเห็นแล้ว <laughs> ตาแม่งแบบไม่ไหวอะตามองไม่ไหวนะครับจริง เออ ตายไปดิมึงยิงเบียดเข้าไปด้วยมันไง เฮ้ยโอ้โห ข้างบนคือไม่รอดแล้วครับ แตกหมดแล้วผมแม่งยิงตาไม่ติดเพื่อนอะ เดี๋ยวตอนนี้เหมือนเพื่อนจะเคลียร์ละ <laughs> ขอโทษนะครับเมื่อกี้ยิงไปติดใครขอโทษนะครับผมนะ เดี๋ยวข้างล่างมีครับผมแต่ผมยังไม่ได้คิวเลยว่ะตอนนี้ไอ้เหี้ย ต้องหาสักคิวนะผมว่าไม่ได้ละ เฮ้ยล่องหนมาแล้วล่องหนมาแล้ว อย่านะเห็นนะเห็นนะมึงเห็นนะ อย่าเด้ออย่าเด้อ โอเคครับ เก็บกระสุนแป๊บ หลังไม่มีนะเช็คละโอเคครับ มายิงไปเลยนะครับ ปั๊บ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  มีตัวฟรีตัวหนึ่งนะครับขอยิงตัวฟรีกันแล้วกัน ขอไปขอไปปึ๊บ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 เอากระสุนหมดเวลาหมดก่อนโอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้มัมมี่ไม่ค่อยดุเลยว่ะช่างมันแล้วกัน นะครับ มันยืนมันไม่ค่อยทำงานอะ จำได้เลยว่าไอ้ชื่อเอ็มเนี่ยมันยืนนิ่งมากนะครับมันเล่นเป็นคนมันจะยืนนิ่งวะ นี่ไหนวะไม่รู้เหมือนกัน อย่าแฟดอย่าแฟดอย่าแฟดเราจะแฟดนะมึง นี่ไงมีคนเป็นข้างบนอ่ะ สวยครับขึ้นก่อน แฟดอีกแล้ว ดูก่อนอยู่ไหนโอเค นี่ครับอยู่ข้างบนครับสวย โอเคยิงเลยนะครับซูมยิงไประยะไกลๆก็ซูมยิงเอานะครับ โดนนะเพื่อนระวังนะระวังนะ นี่ครับ ได้คิวปะ ไม่ได้วะ ไปดีล่าเดี๋ยวรออะไร เก็บกระสุนก่อน ไปแล้วครับผมกระสุนของผมอย่ายุ่งเด้อ ไม่ใครโทรมา โอเคโทรศัพท์ผมเข้าเองนะครับเมื่อกี้นะฮะขออภัยนะขออภัยลืมไปเสียงนะครับ ตัวฟรีอีกแล้วมันยืนฟรีอีกแล้วโอเคแตกไปสวยได้มา1 คิวแล้วครับ โอเคครับ ตรงไหนแตกวะ เฮ้ยตัวนู้นมาตัวนึง เคียวขอขึ้นชั้น2กันแล้วกัน รู้สึกว่าตอนนี้มันมีเริ่มโถมแล้วครับ โอเคไม่มีนะ มา รอครับ1 นาที30 วิครับ รอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าแต่มันไม่ค่อยหนุกอะถ้ามัมมี่มันไม่ล่านะครับหรือมันล่าแล้ววะแต่มันล่าได้แค่นี้ เพราะมันน่าจะล่าแหละแต่มันล่าได้แค่นี้แหละนะครับเพราะของมันบางคนไม่มีของในเล่นมัมมี่ยากนะครับ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เอาวะเอาวะเอาวะ เฮ้ยเอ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 ้ยอย่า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 ได้ยินเสียงได้ยินเสียงพอดี โอเคโอเควิ่งหนีก่อน ปึ๊บปั๊บสวยมาดิ มาดิ ขึ้นจะสองก่อนขึ้นจะสองเร็วเฮ้ยโอ้ข้างบนแตกหมดแล้วเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเครอดอยู่เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยข้างบนก็มี อย่านะมึงอย่านะมึงโดดก่อนโดดก่อนปึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นโอ้โหแม่งไอ้เหี้ย พอมันแตกมันก็แตกกันไม่หยุดเลยนะครับ <laughs> โอเค มา รีบตกก่อนนะครับตัวท้ายแล้วนะครับ ไป ไม่โดนได้ไง เรียบร้อยสวย